ปลาอะไรวะกูลืม
ปลาก็สด
ฮะ
ปลาน้ำดอกไม้
น้ำดอกไม้เหรอ
ใช่ไหมวะปลาน้ำดอกไม้บอกว่าปลาดอก
ใช่
มันอร่อยเพราะว่าผัดไข่มาอร่อยด้วยพี่
มีโคตรพ่อโคตรแม่ปู่ย่าตายายพี่น้องลูกเมียเมียน้อยเมียหลวงซื้อไปฝากไม่มีรับรอง
เมียน้อยตัดทิ้งแล้วกัน
วันนี้พาพัดมากิน ไก่นิดนึง
ถ้าบอกว่าไกลนิดนึงนี่ไม่นิดครับบ้านบึงนี่อยู่ห่างจากบ้านผมเนี่ยประมาณ130 กิโลเมตร
เหรอเฮ้ยถึงเหรอ
ถึง
จริงเปล่าวะ
ใช่ขับรถมาประมาณชั่วโมงกับอีก10 นาที
ไม่เป็นไรตอนนี้เรากำลังอยู่บนสะพานเขาเรียกสะพานร้านโจ๊ก จากกรุงเทพนะถ้าวิ่งเข้ามาปุ๊บจะเข้าตัวบ้านบึงเนี่ยนะตรงเข้ามาอย่างเดียวเลยปึ้งปึ้งเจอสะพานขาวๆอย่างนี้หาที่จอดรถจอดได้หมดตรงนี้
ตรงนั้นเป็นถนน บวรสถิต
บวรสถิต
เมื่อกี้แอบเห็นอยู่
อ่ะข้างมันเลยบวรสถิตมาก็หาที่จอดได้เลยร้านนี้จะบอกให้ผมมากินตั้งแต่โอ้โห20 ปีที่แล้วเอางี้ดีกว่า
โอ้ แสดงว่าร้านเก่าแก่ดิ
ไม่รู้เก่าแก่ไม่เก่าแก่จนลูกเขามาก่อนเนี่ยลูกเขายังใส่คอซองตอนนี้มีครอบครัวเรียบร้อยมีหลานไปแล้วเรียบร้อยเลยบ้านบึงมาก่อนสนามกอล์ฟก็ถูกมาตีก็เพื่อน 7-8 คนกินตีเสร็จต้องมากินร้านนี้ผมก็นึกว่าเขาเลิกไปแล้วที่ไหนได้อ่ะมันลองมาดูยังอยู่
เดี๋ยว นึกว่าเลิกไปแล้วแต่สุดท้ายดังกว่าเดิม
นะ นายเล้งคือจริงๆเมื่อก่อนเขาขายแต่ข้าวต้มนะข้าวต้มกับข้าวแห้งโอ้อร่อยตั้งแต่อยู่ในวงการแสดงเนี่ยยังไม่เคยมาร้านนี้เอา
โอ้โหเดี๋ยวนะตั้งแต่อยู่ในวงการแสดงยังไม่เคยมาร้านนี้เป็นเกือบ20 ปีแล้วสิ
น่าจะใกล้เคียง20 ปี กุ้งเราไม่ได้สั่งแต่ป้าบอกมึงจะไม่มาทั้งทีไม่ลองคางกุ้งเหรอนี่ดังมากอ่ะลองเลยโอ้ยยังไม่ทันไรหอมซะแล้ว ตอนน้ำเสียพันนะถ้าได้นี่นะคือจบไม่ต้องเอาอะไรแล้ว ฮะ
พอเบียร์ต้องกินจริง
เห็นไหมกินไปคำแรกอะอร่อยแต่ว่า ต้อง double check ว่าอร่อยจริงป่ะ สั่งเบียร์แม่งนะขวดดีไหมวันนี้ไปเลยจ้ะป่ะมาแล้วเหรอ
นี่ในฐานะผมเป็นคนที่ไม่เคยมากินต้องบอกว่า50 บาทเยอะมากนะครับข้าวแห้งมีอะไรบ้างหมูสับปั้นเป็นก้อนหมูยัดไส้ ปลาแล้วก็หมูกรอบไข่นี่เต็ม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 คือหอม
ไข่นี่เหมือนไข่คล้ายๆไข่เจียวอ่ะ
ใช่
นี่บอก50 บาทว่าถูกเลยไหมตอนนั้นมากินอ่ะ20
ใช่
บาท
20 บาท
20 ปีแล้ว15ด้วยเว้ยไม่ใช่20
เครื่องเนี่ยเขาให้เราเลือกได้หลายอย่างเมื่อกี้มีเห็นมีกุ้งด้วยแล้วก็มีหัวปลา
ปลาหมึกกั้งก็มี
มีปลาหมึกมีกั้งมีปลาหมึกมีกุ้งมีหัวปลามีไก่
กั้งก็มี
ที่เห็นนะเราใส่มา4 อย่าง อย่างแรกเลยที่ผมเดินเข้ามาในร้านแล้วผมบอกพี่ว่าผมต้องใส่นี่แน่นอน
ไอ้ลุงนี่ฮะ
หมูยัดไส้คือผมไม่เคยมากินไม่เคยเห็นเมนูนี้ด้วยแต่เห็นไอ้เนี่ยตั้งแต่แรกแล้วผมนึกกูต้องใส่นี่ก่อนเลย
แล้วแม่งอร่อยด้วย
เดี๋ยวลองก่อนเลย
นี่ กินกับข้าวไปเลยโหกินกับไข่ด้วย กินให้โดกินรวมไปเลยแล้วจะรู้ว่าแม่ง
ใช่เอ้ยอร่อย
คือมานี่ต้องซื้อกลับบ้านมีโคตรพ่อโคตรแม่ปู่ย่าตายายพี่น้องลูกเมียเมียน้อยเมียหลวงซื้อไปฝากไม่มีรับรอง
เมียน้อยตัดทิ้งแล้วกัน
ซื้อไปรับรองของฝากอันนี้ได้รับคำชมแน่นอน ถึงราคาปะเกินราคาเกินราคาฟาดเลยนะโหมีปลาด้วยอ่ะดู
เกินราคา
ต้องคลุกเลยอย่างนี้จัดเลยนี่ต้องเอาไอ้ลูกลอกนี่ก่อนเลยเนี่ย โคตรหอมปลาอะไรวะกูลืม
ปลาก็สด
ฮะ
ปลาน้ำดอกไม้
น้ำดอกไม้เหรอ
ใช่ไหมวะปลาน้ำดอกไม้บอกว่าปลาดอกตอนแรกนึกว่าปลาหรือมะม่วงวะ
ใช่ แม่งอร่อยแบบบอกไม่ถูกมากินเองดีกว่า
แต่ก่อนเนี่ยมีกี่ร้าน
มีสองร้านตรงนี้แล้วไปอีกร้านหนึ่งเคยกินมาแล้วทั้งสองร้านแต่ว่าชอบส่วนตัวชอบร้านนี้แล้วก็เมื่อก่อนไม่มีชื่อและคนแต่คนก็เยอะๆนี่หมด
มีสองร้าน ร้านนี้เด็ดสุด ไม่แต่จริงๆอ่ะข้าวแห้งผมไม่เคยกินผมบอกเลยผมไม่เคยกินมาก่อนเลย
จริงๆมันมีโจ๊กนี่เขาเอาโจ๊กมาด้วย
เขาโจมาด้วย
พวกเราแค่นี้อิ่มตายหาแล้วเดี๋ยวจะอ้วน
อ่ะกินเลยกินเลยกินเลยอ่ะลองปลาก่อนลองปลา
เอาลองมาเลย โดดไหมโดดสิแหมอยู่เมืองชนนะบ้านบึง บ้านบึงนี่ชลบุรีนะครับลอง
ไอ้นี่เลยดีกว่าช่องเราโดนแซวหนักว่าเป็นช่องหมูกรอบถ้าผมบอกว่าหมูกรอบอร่อยคือร้านนี้แม่งต้องอร่อยจริงอ่ะเดี๋ยวลองหมูกรอบครับ
ฮะ
ดีทุกอย่าง
ดีทุกอย่างไหม <laughs> มันบอกว่าช่องเรามึงว่าโดนแซวว่าเป็นช่องหมูกรอบนะกลับโดนแซวว่าเป็นช่องปากน้ำเนี่ยไหนมากกว่ากันวะ ไอ้เหี้ยนี่ก็ปากน้ำหน้าเดียวหมูกรอบจริงทำไม่กี่ร้านนะสี่ห้าร้านไม่เกินนะแต่ปากร้านนี่แม่งน่าจะ
ใช่ได้
2,000 กว่าร้านนะ <laughs> เดี๋ยวลองหมูกรอบมันบ้าง
แต่ที่เด็ดสุดอะ หมูยัดไส้บอกเลยนะครับต้องใส่อันนี้คือเครื่องบังคับที่ต้องใส่
เมื่อก่อนมากินเนี่ยแล้วมีคนพื้นที่เขาบอกว่ามาบ้านบึงเนี่ยถ้าไม่ได้กินข้าวแห้งนะเหมือนว่ามาไม่ถึงแล้วแม่งมีอยู่แค่2ร้านร้านนึงกับอีกร้านหนึ่งโอ้โหอะไรเกิดมาไม่เคยกินข้าวเขาสูตรอะไรของเขาเนี่ยแต่แม่งอร่อยจริงยิ่งหิวหิวมานะโหยโหยวันนี้เจอไปทีเดียวเนี่ยแบบอยู่เลยเนี่ย
อร่อยมาก
เห็นไหม อร่อยมาก ไม่อร่อยคนเยอะๆนี่แหละถ้ามาช้าอีกหน่อยมึงต้องไปลงไปแดกในคลองนะเพราะว่าเนี่ยคนข้ามมาเกือบเต็มแล้วไม่รู้ลุงเจ้าของร้านแกยังอยู่ป่ะ แกเป็นคนใจดีมาก มา20 ปีหัวแกก็งอกหมดแล้ว
มันอร่อยเพราะว่าผัดไข่มาอร่อยด้วยพี่ มันทำให้มีรสชาติแบบคุณไม่ต้องไปปรุงอะไรมันอีกแล้ว
ถูกต้อง
ลายสติกเกอร์ของสมเล็กมา2ชุดแล้วนะครับ ชุดที่3ออกมาแล้วตามคำเรียกร้องไม่อารมณ์เต็มๆของอาจารย์คง ถ้าไม่อยากตกเทรนด์รีบเข้าไปโหลดด่วนเลยนะครับ
กองทัพทำงานเดินได้ด้วยท้องไอ้นี่ คนกล้องผมเอง มันก็หิวเป็นแดกเป็นแล้วนี่เขาเอาโจ๊กมาให้รอให้กินอยู่เป็นไงบ้างนุ้ยโจ๊กเขาโอเคไหม โอ้โหอย่างนี้เลยไม่พูดเลยยกมืออย่างเดียวอันนี้คือน่าจะเป็นก๋วยจั๊บใช่ไหมโอ้โหดูกั้งดิ
กุ้งไหมเหรอพี่
กุ้งกั้ง
กุ้ง กุ้งกุ้ง
กุ้งเหรอเฮียแล้วไงนี่คือคู่ชีวิตหรือเปล่าก็ไม่รู้ ของตานุ้ยเขาทีมงานเดียวกันเขาไม่หรอกเขาเป็นทีมงานเดียวกัน เขาน่าจะอาจจะจีบกันแต่เราก็ไม่รู้แต่ถามจริงว่าอร่อยไหมครับ อร่อยมากใช่ไหมเห็นไหมมาด้วยกันกินด้วยกันนี่แหละกินไปไม่กวนละไม่กวนละมาลองคางกุ้งหน่อยไหมคางกุ้งเป็นไงลองคางกุ้งชิมนิดนึง เป็นไงโอ้โหยกมือมันยกนิ้วอย่างเดียวเลยแล้วเจ๊จะไม่ลองคางกุ้งบ้างเหรอจ๊ะ เป็นไงมั่ง โกโอไหม เบียร์สักขวดนะโอ้โหแจ๋ว
เป็นไงพี่รสชาติยังเหมือนเดิมไหม
เหมือนเดิม
เหมือนเดิมแต่ก่อนเครื่องก็ประมาณนี้เลยไหม
เหมือนเดิม แบบนี้เลย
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 ไอหมูยัดไส้ก็มีมาตั้งแต่ก่อนแล้ว
มี ก็กินแบบเนี้ยเมื่อก่อนก็มาก็กินอย่างเงี้ย
อันนี้กล้าพูดเลยว่า ถ้าชามแบบนี้แล้วใส่เครื่องมาแบบนี้50 บาท หาไม่ได้ง่ายๆหรอกครับ คือเขาให้เครื่องมาเยอะตอนแรกพี่เล็กบอกว่ามาชลบุรีให้มาลองข้าวแห้งผมยังนึกเลยว่าข้าวแห้งคืออะไรวะ
กูก็เป็นเหมือนมึงตอนที่มีคนบอกว่ามากินข้าวแห้งมันข้าวแห้งแม่งเป็นเหี้ยอะไรวะ
คืออะไรวะ เป็นยังไงวะพี่มากินตั้งแต่ปีอะไรจำได้ปะ
น่าจะปี41
24 25 ปีแล้วดิ
เอางี้ซื้อไปฝากแม่นะโอ้โหแม่แบบเฮ้ยอะไรว่าอร่อยแล้วเพราะนั้นมันตีกอล์ฟที่เนี่ย ก็ต้องกลับไปซื้อฝากแม่ตลอด
ป้ายเนี่ยเขาติดไว้ตั้งแต่ปี 1996 เพราะฉะนั้นร้านนี้ก็เปิดมา 26 ปี
26 ปี
พี่มากินสักประมาณ 24 25 ปีโอ้พี่มากินตั้งแต่เปิดแรกๆเลยเนี่ย
น่าจะเขาเปิดแรกๆสักปีหนึ่งไม่น่าเกินเจอเจ้าของร้านเขาเหมือนว่า ยังเห็นหน้ากันตลอดเหมือนกับเรายังมาตลอด
เหมือนยังมาตลอดทั้งที่ไม่ได้มา 20 ปีแล้ว
ทั้งที่เอางี้เข้าการแสดงเนี่ยนะหลังจากเป็นเข้าในวงการแสดงไม่เคยมานี่เลยหน้าเราไม่ค่อยเปลี่ยนไงหน้าคือแม่งไม่แก่
จะบอกว่ายังหนุ่มอยู่
คนเหี้ยอะไรแม่งไม่ยอมแก่ เข้าใจป่ะนี่ไงแล้วเดี๋ยวจะเรียกเจ้าของร้านมาคุยดูว่าจริงป่ะผมไม่มาเลยไม่ได้มาเลยเมานี่แกยังจำทุกคนยังจำได้
ร้านนี้เปิดตั้งแต่ 3:30 ถึงเท่าไหร่ 4 ทุ่มครึ่ง
4 ทุ่มครึ่ง สัมภาษณ์เจ๊เขาเลยนะนี่คือเจ้าของร้าน แนะนำตัวนิดนึงครับแนะนำตัวนิดนึง นะเอาหน้าชื่ออะไรผมมากินนะ20 ปีที่แล้ว20 กว่าปีแล้วเนี่ยผมก็ยังไม่รู้จักชื่อเจ้าของร้านเลยแต่ว่า
ชื่อสุนทรีค่ะฉายสว่างวงนะคะ
พี่สุนทรีสายสว่างวงผมมากินนะตอนนั้นผมยังไม่ได้เข้าวงการเลยใช่ไหม
ใช่ค่ะใช่
ใช่ไหมแล้วมาวันนี้ผมใส่แมสมาด้วยยังจำผมได้ปะ
ได้
เหรอ
ได้
เห็นไหม
มันมีเอกลักษณ์
มันมีเอกลักษณ์
<chuckles>
ผมมากินตอน
เพราะตามดูหนังบ่อย
เหรอ
ค่ะ
นี่ไง
อืม
ผมมากินตอนนั้นน่ะร้านยังไม่มีชื่อใช่ไหมแล้วก็เป็นร้านเนี่ยข้างคลองเนี่ยแหละแล้วก็เรามาทีไรเราก็จะกินข้าวแห้งตลอดใช่ไหม
ใช่ ใช่ค่ะ
แล้วก็มีคุณลุง
ใช่
คือผู้ชีวิต
ใช่
แล้ววันนี้แก
คนผัดข้าวแห้งนะ
อ่ะใช่ไหม
ใช่ใช่
มีอยู่ครั้งหนึ่ง มาตีกอล์ฟทางนู่นน่ะพัทลุงพัทยาขากลับนึกถึงร้านนี้ได้แวะเข้ามาทาน ปิดอะ หรือว่าปิดแล้วหรือผมก็คิดว่าเลิกกิจการไปแล้ว
ไม่คือถ้าปกตินะคะเป็นไม่มีโควิด ประมาณ3 เดือนเราจะหยุดครั้งหนึ่งให้เด็กพักคือเราเปิดจริงๆเราขายเริ่มต้นคือโจ๊กข้าวต้มก๋วยจั๊บ
อ๋อ
ข้าวแห้งเพิ่งมีมาตอนหลังค่ะ
อ๋อ
20 ปีหลังก่อนหน้านั้นน่ะรุ่นเตี่ยขายจะเป็นโจ๊กก๋วยจั๊บข้าวต้ม
เอาละ โจ๊กก๋วยจั๊บข้าวต้ม
ค่ะ
มาถึงเนี่ย เจอที่จอดรถตำรวจแถวนี้เขาไม่ล็อกล้อหรอกจอดแม่งเลย
ล็อกนะล็อกนะคะ
จอดได้ทั่วจอดได้ทั่วฮะล็อกเหรอ
ตอนนี้ล็อกนะ
เอาเหี้ยแล้วไง
มันมีฝั่งมันมีวันคู่วันขี้
เอาเหรอ เอาเหรอ
ถ้าล็อกนี่เจ้าของร้านไม่ได้จ่ายนะ
ไม่ใช่
เอาไม่เกี่ยวตอนร้านบอกมึงเสือกจอดเองมึงก็ไปจ่ายมึงเองนี่ส่วนเด็กพวกเนี้ยตกลงผมคุยรู้เรื่องไหมเนี่ย
รู้ค่ะโอ้ยสุดยอดภาษาไทยแน่นอ่านได้
ฮะ เหรอ เหรอ
ภาษาไทยแม่น
นะเขาเป็นแฟนคลับนะคะ
เฮ้ย เหรอ
เขาดูแต่อยู่ที่นู่นแล้ว
เดี๋ยวเอากลับบ้านด้วย เดี๋ยวผมเอาไปกลับไปดูที่บ้าน
<laughs> เอาไม่ได้เอาไม่ได้คนนี้
เอากลับไปดูที่บ้านด้วย อ่ะฝากร้านนิดนึงว่าร้านเราเปิดเวลากี่โมงถึงกี่โมงครับ
แล้วเปิด 3:30 นะคะ บ่าย 3:30
บ่าย 3:30ถึง
แล้วก็ปิด 4 ทุ่มครึ่ง
ทุกวันไม่มีวันหยุด
ทุกวันก็อยู่3ช่วงที่บอก
ที่บอกไปแล้วไปเลือกดูเองอยู่ไหนตรุษจีน
ค่ะ ค่ะ
ตรุษจีนกินเจ
กินเจ กินเจแล้วก็เดือนมีนาแล้วก็เดือนกรกฎา
เหรอ
เดือนละ3วัน
เดือนมีนานี่อะไรอ่ะ มี
วันเกิดสามี
อ๋อวันเกิดคุณสามี
หยุดไปทำบุญ กรกฎาวันเกิดที่บ้านดูจบแล้วอย่าลืมปักตะไคร้กดไลค์กดแชร์อ้าวก็
ปักตะไคร้
นั่นแหละ
ว่าแบบปักตะไคร้
ถูกแล้วปักตะไคร้กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ
ค่ะ
ร้านเจเล้งไม่ใช่เว้ยร้านนายเล้ง
เฮ้ย ร้านไหนเล้งข้าวแห้งค่ะ
ร้านนายเล้งคือสามีเนาะ
ไม่ใช่
ฮะ
พ่อค่ะ
อ๋อพ่อเหรอ
พ่อ
พ่อเขาพ่อเรา
พ่อเรา
รู้เรื่องไป เราไปทำงานต่อ
นี่
เดี๋ยวปลาออกมา ปลาออกมา
แฟนรายการตัวจริงรู้ว่าพี่เล็กต้องหัวเราะ
เวลานี้รายการอร่อยหลบในเรามี Line Official แล้วนะครับ แอดไลน์กันเข้ามาเลยครับ อยากได้อะไรบอกมา มาแล้วตามคำเรียกร้องของ FC รายการอร่อยหลบใน ตอนนี้เรามีเสื้อขายแล้วนะจ๊ะ ใครอยากได้ไปใส่เท่ๆ สั่งได้ที่เพจอร่อยหลบในนะครับ
และยังมีขนมโฮมเมดสุดอร่อยคอนเฟลกคาราเมลน้ำผึ้งรวมไปถึงเต้าฮวยนมสด รสชาติไม่เหมือนใครและไม่มีใครเหมือน ทำตามออเดอร์เท่านั้นนะจ๊ะ สั่งได้ทางไลน์แอดอร่อยหลบใน รับประกันความอร่อยจากรายการอร่อยหลบในจ้ะ